วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox map ของ All Star ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวตัวละครที่อยู่ในตู้ Z นะครับย้ำนะครับว่าอยู่ในตู้ Z นะครับนี่ครับตู้นี้นะครับผมทุกคนก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับก็อยู่ในโลกที่2นะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับผมก็มาจากเรื่อง Fire Force นั่นเองนะครับผมคุโรโนะนะฮะก็เป็นตัวละครที่เป็นสถานะใหม่นะครับผมก็คือ Rapture นะครับเป็นคล้ายๆกับใครที่ทำตัวของอันเนี้ยนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมก็คือสถานะเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับใครไม่กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนนะครับผมกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับก็ตัวละครนี้นะฮะผมไปย้อนดูมาจริงๆผมดู Fire Force นะแต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวละครนี้มันเป็นยังไงสรุปคือตัวละครนี้มันเก่งจริงในเรื่องมันก็เก่งนะครับผมก็มีนะครับเวล175นะครับเป็นธาตุมืดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีสถานะใหม่นะครับเป็นตัวยืนพื้นค่าคอร์สในการวางก็คือ550นั่นเองนะครับ damage อยู่ที่ 19,200 นะครับ9วิโจมตี1ทีระยะ45มี category ทั้งหมด5ตัวนะครับถ้าเอาขึ้นไหลเนี่ย boost damage 15% นะครับสำหรับ category ของเขานะฮะนี่ครับผมทุกคนก็นี้นะครับผมสุ่มไปแบบการันตีนะก็ไม่ได้ให้ทุกคนดูนะเพราะว่าตอนนั้นผมสุ่มเมื่อวานนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รีวิวก็คือวันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าตัวนี้นะครับ6ดาวตัวนี้นะครับที่อยู่ในตู้ Z เนี่ยจะคุ้มค่าขนาดไหนนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เป็นสถานะใหม่นะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ over ขนาดไหน โอเคนะครับผมก็ไม่คิดว่ามันจะวางปุ๊บแล้วก็คือติดสถานะนั้นเลยนะมาดูกัน อ๋ออย่างที่บอกครับใช่เลยมันไม่ติดสถานะนั้นเลยนะครับนี่คือท่ายืนของเขานะครับมาดูที่เป็นยังไง ก็เป็นควันนะ smoke นะครับทำควันให้เป็นอาวุธ นี่ฮะ พอวางไปปุ๊บเนี่ยคือ damage มันบวกกับตัว leader ด้วยนะมันก็คือ 22,000 นะครับบวกไป 15% ก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัพกันดีกว่านะครับขั้นแรกครับใช้เงินแค่โอ้โหไม่แค่ครับใช้เงิน 500,000 ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครเล่น Infinite นะครับทุกคน Infinite นะครับก็คือ 500,000 นะครับ damage จะเป็น 367,000 ครับ อัพได้ทั้งหมดนะครับทุกคนประมาณ7ครั้งนะครับขั้นที่2ครับ 500,000 ครับ damage จะเป็น 810,000 แล้วก็ขั้นต่อมาครับก็คือ1ล้านนะครับ damage ก็คือ 1,520,000 ระยะจาก45แบบนี้นะครับผมจะเป็น80นะครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับผมเนี่ยโอ้โหท่านี้แหละที่ผมไปดูมาก็คือ Right Hand Eclipse นะครับผมก็ จะเป็นโคนนะฮะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงตอนนี้ยังไม่ติดสถานะนั้นนะ นี่ครับ ก็ควันมาเหมือนเดิมโอเคโปรยควันนะ ก็คือ smoke แหละ ไป อีกทีหนึ่งน้อง ผม เอ้ยเดี๋ยวมันมีอันนี้ขึ้นด้วยนะครับโอเคช่างมัน ก็นี่แหละครับล้านหนึ่งแล้วนะต่อมาครับใช้เงิน1ล้านครับ damage จะอยู่ที่2,700,000แล้วก็ขั้นต่อมาเนี่ยจะเป็นไฮบริดนะครับ damage ก็คือเท่าเดิมนะครับก็คือ2,700,000แต่ว่าจะเป็นตีแอร์นะครับผมใช้1ล้านนะครับ นี่ครับขั้นที่6นะครับโอเคประมาณ6ขั้นอัพได้6ขั้นขั้นต่อมาเนี่ย damage จะเป็น 5,310,000 ระยะ100แล้วก็แอนิเมชันใหม่พร้อมกับสถานะใหม่นะครับผม Rapture นั่นเองนะครับ Rapture นะฮะดูกันว่าจะขนาดไหนอยู่ที่นี่ครับ2,500,000นะครับซึ่งแพงมากๆนะครับ1ตัวนะครับใช้ประมาณ7ล้านนะครับต่อ1ตัวนะเดี๋ยวดูกันว่าเป็นยังไงโอ้โห ดูดิ โหเดี๋ยวทุกคน โคนโคตรดี นี่ครับอย่างที่บอกครับมันติดสถานะนั้นด้วยนะฮะโหโคตรแรงทุกคนแต่ว่าตีนานไปหน่อยนะแต่ผมว่าคุ้มโหดูดิ ดูตัวโคนมันดิโอ้โหอย่างดีเลยอันนี้ผมก็เรียกได้ว่าผมขอแนะนำให้สุ่มแล้วกันนะครับโอเคสรุปนะครับอันนี้ยังไม่ buff นะอยู่ที่ 5,310,000ครับ9วิตีที1นะครับธาตุมืดแล้วก็ระยะ100นะครับ คุ้มค่ามากผมบอกเลยแต่ว่าเป็น infinite นะเดี๋ยวผมว่าผมจะทำคลิปเอาตัวนี้ลง infinite สักหน่อยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ตัวของ buff นะครับเดี๋ยวดูเป็นยังไง buff นะครับผม 250% นะครับจะอยู่ที่ 18,600,000 ทุกคน 18,600,000 นะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ op นะครับถ้าใส่ op มันก็จะเพิ่มไปประมาณเกือบ20ล้านอาจจะ20ล้านไม่ก็19ล้านประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ระยะ120ครับทุกคนโอ้โห สุดยอดตีแอร์ด้วยนะครับแล้วก็ติดสถานะใหม่ด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวที่ คุ้มนะครับใครที่ไม่อยากจะทำตัวของกัตนะครับตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสุ่มไปเลยในตู้ Z นะครับเป็นหนึ่งตัวที่สุดยอดอยู่เหมือนกันผมอยากจะเอาไปเล่น Infinite เหมือนกันไม่รู้ว่ามันจะโหดขนาดไหนนะเนี่ยแต่ดูจากลักษณะสเกลน่าจะโหดอยู่พอสมควรนี่ครับและนี่ก็คือตัวของคุโรโนะนะครับผมนะที่อยู่ใน Fire Force นะครับแล้วก็อยู่ในตู้ Z ให้ทุกคนนั้นสามารถได้สุ่มกันนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมแนะนำผมให้9เต็ม10เพราะว่าสถานะใหม่เนี่ยมันค่อนข้างดีนะแล้วก็ตัวของตัวนี้นะครับอัพแพงก็จริงนะแต่ว่าตัวโคนนะดีมากๆนะครับแนะนำให้ทุกคนลองไปสุ่มมาดูนะครับถ้าคุณอยากจะได้สถานะใหม่แต่ขี้เกียจทำกัดนะครับทุกคนครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะไว้เจอในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ด้วยนะผมในวิดีโอถัดไปจะเป็นตัวรับแล้วกันคิดว่าจะเป็นตัวรับแล้วแหละนะครับผมเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ